ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพาท่านมาชมการตักบาตรนะครับวัน วันเพ็ญขึ้นสิบห้าข้ามตรงกับวันพุธของทุกเดือนนะครับวันนี้ก็คือทางภาคเหนือเขาเรียกว่า วันเป็ง เป็งปุ๊ดหรือว่าวันเพ็ญ ในวันพุธนะครับนะเป็นประวัติความเป็นมาของการตักบาตรนะครับนะว่าถ้าใครได้ตักบาตร นะครับในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าข้ามตรงกับวันพุธไม่ว่าเดือนใดไม่เจาะจงว่าเป็นเดือนใด นะครับ ก็จะมีบุญกุศลมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือบริโภคอุปโภคต่างๆนี้ความเชื่อของทางภาคเหนือนะครับโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายนี้เขาจะมีการตักบาตร วันเพ็ญในวันเพ็ญพุธก็คือตรงกับวันอังคารนะครับเที่ยงคืนเป็นต้นไปสำหรับภาคกลางนะครับเขาจะตักบาตรนะครับในวัน ตรงกับวันพุธโดยตรงนะครับเนี่ยวันนี้ผมจะพาท่านมาชมนะครับการตักบาตรวันเพ็ญ เอ่อเป็งปุ๊ดนะครับของคณะศรัทธาวัดพระเกิดคงคารามนะครับเป็นวัดที่เก่าแก่นะครับในเขตอำเภอเทิงนะครับไม่ต่ำกว่าร้อยปีมาแล้วนะครับนะวันนี้ก็ท่านเจ้าอาวาสนะก็ท่านก็จะมาเป็นประธานในการตักบาตรนะวันเพ็ญเป็งปุ๊ดในสำหรับค่ำคืนวันนี้วันที่ ห้านะครับเดือน เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก นะครับนะถ้าท่านได้ชมคลิปนี้หรือว่าวิดีโอนี้นะครับขอบุญกุศลอันใดนะครับนะที่ท่านได้สะสมมาหรือว่าท่านนะมอบให้กับผืนแผ่นดินไทยนะขอให้ท่านเหลือกินเหลือใช้มี ความสุขกายสบายใจทั้งครอบครัวและบริวารของทุกท่านนะครับวันนี้ คณะศรัทธาวัดพระเกิดคงคารามก็จะมีการตักบาตรวันเป็งปุ๊ดนะสำหรับค่ำคืนนี้นะครับก็เดี๋ยวผมจะทำนำท่านไปชมนะกิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะครับนะประเพณีตักบาตรเป็งปุ๊ดนี่ก็คือได้ รับอิทธิพลมาจากประเทศเมียนมาหรือประเทศพม่านะครับเนาะก็คือเป็น พระสงฆ์ที่พระพุทธเจ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเป็นพระอุปัชฌาย์ให้กับสามเณรพอได้สำฤทธิ์ผลเป็นพระอรหันต์นะครับนะก็จะบำเพ็ญกุศลอยู่ใต้ท้องสะดือมหาสมุทรหลังจากบำเพ็ญบุญกุศลแล้วท่านก็จะ แปลงร่างกายเป็นสามเณรในการออกมาบิณฑบาตรับนะบิณฑบาตจากญาติโยม พุทธมกะนะครับในสำหรับค่ำคืนวันเป็งปุ๊ดนี่ครับนะก็คือนี้บริเวณของโรงเรียนเอ่อโทษทีครับของ วัดพระเกิดคงคารามนะครับอลังการนะครับสวยงามนะครับเป็นพระพุทธรูปที่เก่าแก่มากนะครับอายุไม่ต่ำกว่า พันกว่าปีนะครับนี่คือ วัดพระเกิดคงคารามตั้งอยู่หมู่ที่สิบสี่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับดูความสวยงามนะครับนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอ้โหนะครับสวยงามมากนะครับสวยงามมากขณะนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไปดูคณะศรัทธาต่างๆนะครับที่จะมาร่วมตักบาตรในวันเป็งปุ๊ดนะเป็งปุ๊ดหรือว่าวันเพ็ญคือสิบห้าค่ำตรงกับวันพุธมันจะเป็นว่าเป็นเดือนไหนนะครับนะถ้าตรงกับวันพุธขึ้นสิบห้าค่ำเมื่อไหร่นะครับนะ ชาวพุทธมามกะก็จะมาตักบาตรเพื่อ นะครับรับผลบุญผลกุศลนะครับเพื่อจะให้ ครอบครัวนั้นได้ มีเหลือกินเหลือใช้นะครับนะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับนี่ก็คือวันเพ็ญ เป็งปุ๊ดนะครับนะเรามาดูด้านนอกนะครับนะก็จะมี คณะศรัทธานะพุทธมามกะนะครับนะก็จะมารอตักบาตรในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันพุธนะครับว่าเป็งปุ๊ดของทางภาคเหนือนะครับนะ นะครับนี่นะมาแล้วครับนะ ดูรอบๆไปนะครับนะ ครับเนี่ยครับวันนี้เอาบรรยากาศดีๆงามๆนะครับวันนี้ นะครับพระอุปคุตนะครับนะ พระอุปคุตนี่ก็คือเป็น นะครับ พระอรหันต์รูปหนึ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุปัชฌาย์ให้กับท่านแล้วก็สำเร็จพระเป็นพระอรหันต์หลังจากสำเร็จพระอรหันต์แล้วก็บำเพ็ญกุศลอยู่ใต้ท้องสะดือทะเลหลังจากนั้นทุกวันเพ็ญ วันพุธนะครับก็จะออกจาก ท้องทะเลมาใต้สะดือทะเลแล้วก็ปลอมแปลงกลายเป็นสามเณร สามเณรเรียบร้อยแล้วก็จะออกมาโปรดญาติโยมพุทธมานกะนะครับโปรดสัตว์นะครับให้ ท่านที่มีความเลื่อมใสทางพระพุทธศาสนาให้นะครับมารับส่วนบุญส่วนกุศลนะครับในวันนี้ก็คือนะครับก็แสดงความยินดีสำหรับนะครับ พี่น้องชาวไทยนะครับโดยเฉพาะยิ่งคณะศรัทธาวัดพระเกิดคงคารามนะครับวันนี้ก็จะมา ตักบาตรนะก็แสดงถึงความ เลื่อมใสศรัทธาในพระพุทธศาสนาของเรานะครับนะก็มีนะครับวันนี้ ครับผมจะหาบรรยากาศดูนะครับ นี่นะครับแต่ละคนก็แต่ละท่านก็จะนำนะครับข้าวสารอาหารแห้งไม่ว่าเครื่องใช้ ไม้เจาะไม้เอ่อเครื่องใช้ ในอุปโภคและบริโภคนะครับนะเขาบอกว่าในการตักบาตรในวันวันเพ็ญ หัวกระเปงปุ๊ดนี่ครับเนี่ยจะทำให้นะครับครอบครัวหรือญาติพี่น้องนี่เหลือกินเหลือใช้นะครับเอาละครับดิ ทุกคนก็เริ่มทยอยมาเรื่อยๆนะครับนะ ครับนี่บริเวณวัดพระเกิดคงคารามนะครับนะถ้าใครอยากมาเยี่ยมชมนะครับนะ ก็มาเชิญได้เลยครับในวัดพระเกิดคงคารามตั้งอยู่ที่หมู่ที่สิบสี่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับนะเป็นวัดที่เก่าแก่นะไม่ต่ำกว่าร้อยกว่าปีนะครับใครอยากมาเยี่ยม เยี่ยมชมนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะอดีตพระเจ้าอาวาสนะครับพระ บุญเลิศลวิวังโสนะครับเนาะท่านเป็นกีอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะครับนะที่ พี่น้องชาวอำเภอเทิงให้ความ สักการะบูชาในความเลื่อมใสนะครับ นี่รอตักบาตรนะครับนะ อิ่มบุญกันนะครับวันนี้นะฮะอันนี้ ครับขอบคุณมากครับวันนี้เพจดวงแก้วมีความรักจะพาท่านมาดูในการตักบาตรเป็งปุ๊ดนะครับนะที่ลานวัดพระเกิดคงคารามนะครับนะก็ยังไงก็ติดตามได้นะครับวันนี้เอาบุญเอากุศลมานะครับใครที่ติดตามดูเพจดวงแก้วมีความรักก็วันนี้ก็เราจะได้สร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับนะเขาบอกว่าการตักบาตรในวันเป็งปุ๊ดนี่ก็จะทำให้ครอบครัวและญาติพี่น้องนี่เหลือกินเหลือใช้มั่งมีสีสุขนะครับวันนี้ก็เอาบุญกุศลมาฝากทุกๆท่านนะที่กำลังรับชมอยู่นะครับ <laughs> สาธุนะครับสาธุ ไม่ใช่เฉพาะโดยเฉพาะยิ่งนะฮะโดยเฉพาะนี้ ก็พี่น้องจากต่างแดนมาด้วยนะครับโดยเฉพาะยิ่งนะนับถือศาสนาพุทธแล้วเนาะที่วันนี้ ตอนนี้เดี๋ยวนี้แกนับถือศาสนาอะไรคริสต์
สอง
สองสองศาสนาแล้วนะแต่พุทธก็ได้เนาะ โอเคเออ
ทุกศาสนา
ทุกศาสนาขอให้สร้างคนเป็นคนดีเนาะ ครับครับ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะดูนะครับนะ เออมาแล้ววันนี้จะตักบาตรรอตักบาตรเนาะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่ครับนี่บริเวณ วัดพระเกิดคงคารามนะครับหมู่ที่สิบสี่ตำบลเวียงอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายนะครับเนาะก็บริเวณทั่วไปนะครับตรงด้านหน้าเขาทำไปเรียกว่าวัดพระเกิดคงคารามคงคาแปลว่าแม่น้ำเนี่ยคงคาราม ก็คือใกล้ๆกับแหล่งแม่น้ำนะครับแม่น้ำอิงนะครับบริเวณนี้ก็ดูความสวยงามนะครับนะสายันสายันนะครับเอาหลานมาด้วยนะครับสวัสดีครับเป็นไงหนูรอตักบาตรเลยใช่ไหม
เจ้า
ครับ ครับวัดพระเกิดคงคารามมีอีกที่หนึ่งคือ จังหวัดน่านนะครับนะ อันนี้ก็มี ที่หนึ่งก็คืออำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายครับเดี๋ยวอีกสักครู่นะครับนะ เราจะได้ ชมกิจกรรมดีๆของพุทธมามกะในการตักบาตรวันเพ็งปุ๊ดนะครับ <coughs> ครับรอสักครู่นะครับนะ ครับ เดี๋ยวสักกำเนาะ <laughs> เออครับ แม่อุ้ยสบายดีก่อนแม่อุ้ยสบายดีก่อนครับ
สบายดีอุ้ยเออสบายดีอุ้ย
<laughs> เออ วันเดี๋ยวนี้อายุตัวไหนแล้วครับแม่อุ้ยเก้าสิบ
แต่เก้าสิบปลายเก้าสิบสองแล้วก็หา
โอ้เก้าสิบสองแล้วเนาะโอ้โหสุดยอดเนาะ
สาวน้อย
น่ะปันแล้วแต่ไหนแน่เดี๋ยวนี้
เจ็ดหก
เออเจ็ดสิบหกโอ้โหอายุรวมกันร้อยปลายฮะ
เจ็ดห้า
อันนี้เจ็ดฮะ เออยังหนุ่มอยู่เนาะ <laughs> ครับวันนี้ก็จะมีรอตักบาตรในวันเป็งพุธนะครับเราก็รอนะครับรอคณะศรัทธาวัดพระเกิดโคกรามและวัดอื่นๆในหมู่บ้านอื่นที่จะมาร่วมในการตักบาตรนะครับนะวันเป็งปุ๊ดนะครับวันนี้ <laughs> ก็รอด้วยความอิ่มเอิบและสำราญใจนะครับว่าวันนี้จะได้ทำบุญสักทีนะครับวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำวันตรงกับวันพุธเนี่ยนะครับไม่หาได้ง่ายๆนะครับนะก็ถือว่าเป็นวันสำคัญอีกอย่างหนึ่งครับตรงกับวันที่ห้าเดือนเมษายน นะครับวันนี้นะครับทางภาคเหนือโดยเฉพาะยิ่งในจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายนะครับเขาจะตักส่วนมากเขาจะตักในคืนวันเที่ยงคืน ในวันอังคารนะแต่นี้เรามาตักในวันพุธโดยตรงเลยให้กับตรงกับทางภาคกลางนะครับเขาว่าเป็งปุ๊ดนะปุ๊ดแปลว่าพุธวันพุธนะครับนะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะ หาบรรยากาศดีๆในการวิธีการตักบาตรเขาจะตักบาตรยังไงครับก็โดยเฉพาะยิ่งจะมีข้าวสารอาหารแห้งนะมาบริการ นะครับนะ ใครที่จะนะ ตักบาตรนะครับนะจะมีวัดต่างๆนะครับทางภาคเหนือเขาจะมีพิธีการตักบาตรนะครับนะวันเพ็ญพุธคืออะไรนะครับ พระอุปคุต นะครับก็คือพระสัมมา พระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้านะ ทรงท่าน มีการ อุปัชฌาย์ ให้กับ พระอุปคุตนะครับ ครับดูดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์นะครับในดวงจันทร์ โอ้โห วันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำตรงกับวันพุธ นะ นะครับไม่ว่าพุธ ไหนก็ตามนะครับนะก็จะมีการตักบาตรอย่างนี้นะทางภาคเหนือและภาคกลาง โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดยเฉพาะยิ่งเนี่ย พุทธมามกะนะครับนะก็คือสาวกนะของ ศาสนาพุทธของเรานะครับ ก็มีความเลื่อมใสในความเชื่อมั่นในศรัทธานะครับ เริ่มแล้วครับ เอาเจอกันแค่นี้ก่อนนะครับนะด้านนอกนะครับเอาละทุกคนกำลังรอคอยนะครับ เริ่มทยอยมาเกือบเต็มหมดแล้วนะครับนะ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูการตักบาตรอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ รอญาติโยมและญาติพี่น้องที่จะมาร่วมในการตักบาตรในค่ำคืนนี้นะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ